จำได้ว่า มีพี่น้องชาวสาธารณสุขนะครับหลายท่าน บริเวณหน้าอกนะครับด้านซ้ายแทบจะไม่มีที่ติดโบเลย คือมีความเทระดับภาคระดับเขตและระดับจังหวัดครับวันนี้เราสองคนก็รู้สึกว่า
ซึ่งปีนี้ทราบ
ผมจำได้สองร้อยห้าสิบรางวัล ปีนี้ทราบไหมครับว่ากี่รางวัล หนังสือพิมพ์หรือว่าทางทีวีนะครับข่าวการทำคลอดฉุกเฉิน เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมา ชมนะครับว่าก็ งานเลี้ยงนะครับคอนเซ็ปต์ หรือว่าทีมงานครับ
ของเราในค่ำคืนนี้นะคะจะสวยงามด้วยดอกไม้สี earth tone ค่ะเผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้เช่าชุดยังไม่ได้ซื้อชุดนะคะหรือยังไม่ได้เลือกหาชุดนะคะสามารถเลือก
ร่มเย็นนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านพัฒนาสาธารณสุขรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร นางเดือนเพ็ญเขี้ยนบูเจ็ด ภายใต้แนวคิดรวมพลังเครือข่ายสุขภาพชุมพรยกระดับสามสิบบาทรักษาที่ในอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะและในช่วงนี้ขอเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมวิดีทัศน์โครงการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวของจังหวัดชุมพรขอเชิญทุกท่านรับชม
รวมพลัง เครือข่ายสุขภาพชุมพร ยกระดับ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโดยเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพหน่วยบริการทุกระดับ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้สะดวก
ครับท่านนายแพทย์อนุทองแต่งครับแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรครับ ท่าน ผู้จัดการโรงพยาบาลจังหวัดชุมพรท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้ว่าราชการพระคุณเจ้าด้วยนะครับวันนี้ผม ได้รับมอบหมายจากท่านพิสาร บัวศรีรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรมาเป็นประธานนะครับในการเปิดโครงการ ประชุมวิชาการสาธารณสุขจังหวัดชุมพรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด รวมพลังเครือข่ายสุขภาพชุมพรยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยคิด รวมพลัง เครือข่ายสุขภาพชุมพร ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวณบัดนี้ครับ
และใน และในช่วงต่อไปนะครับนั่งอยู่ด้านหลังนะครับ เชิญด้านบนเวทีเพื่อร่วมพิธีเปิดเชิญครับครับผม สี่ สาม สอง หนึ่ง
ค่ะและในช่วงนี้ได้ขออนุญาตให้ช่างภาพนะคะได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
ทางอำเภอท่าแซะนะครับ ก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศ การเปิดงานคิกออฟโครงการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเดียวของชุมพรในวันนี้นะครับ ขอเชิญ
ค่ะและอีกสักหนึ่งภาพนะคะเป็นภาพมุมสูง
เอาแล้วเอาก่อนแล้ว นั่นไฮไลท์อยู่ที่บัตรประชาชน
เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ
กูนะครับสวยมากเลยภาพ
ทุกท่านยิ้มนะคะ ให้ช่างภาพได้เก็บภาพค่ะเป็นภาพที่สวยงามมาก ค่ะก็เป็นอัน ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีเปิดคิกออฟโครงการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชน
ของเรานะครับก็เริ่มจากคนแรกเลยครับ
ใกล้ๆเลยนะคะเป็นรูปของนวส
ค่ะซึ่งจากปัญหาในชุมชนของเรานะคะก็คือจะพบว่าประชาชนเนี่ยค่ะ ได้รับผลกระทบจากการ
ละหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวให้พี่ ผู้ต้นแบบในชุมชนได้พูดสักนิดนะคะ
ก็ดิฉันก็นางสาวสุภูมินะคะก็แล้วก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนอยู่เป็นกระบอกเสียงค่ะ
ทวีสี่หมอหมอคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เขาทำงานกันยังไงครับ องค์กรพ่อค้าประชาชน ผู้มีส่วนร่วมในชุมชนนะครับ
นะคะของแม่พ่อนะคะมีใจที่จะช่วยเหลือสนับสนุนทุกระดับการพัฒนานะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับท่านนายแพทย์สจผู้ผู้บริหารและพี่น้องสาธารณทุกท่านนะครับ ในส่วนของอำเภอปะทิวนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนและก็ในเยาวชนนะครับ ซึ่งได้วางเป็นยุทธศาสตร์ของอำเภอปะทิวโดยท่านนายอำเภอนะครับ ได้ทำข้อตกลงกับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับผู้นำชุมชนในการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอขึ้นและก็ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนนะครับ เนื่องจากอำเภอปะทิวเนี่ยมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะมีสถานศึกษาระดับมหาวิทยาลัยมีสจรอยู่ตั้งอยู่แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับยุทธศาสตร์ที่สองก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชนนะครับก็มีพระอาจารย์วัดหลวงเจดีย์หลวงพี่อั้นนะครับและเจ้าอาวาสในการถือเยาวชนมาอบรมเรื่องทูพีซึ่งเป็นวัดน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็จะได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศ ระดับภาคระดับเขตน้องนักเรียนของโรงเรียนวิทยานะครับและก็จะมีพระครูพีเป็นเจ้าวาดวัดหลวงพี่อั้นและหลวงเจดีย์ซึ่งท่านก็จะมาร่วมกิจกรรมกับเราทุกเดือน
สอปะทิวค่ะ ปอสอปะทิวมาในคอนเซ็ปต์ปะทิวไทย
เป็นนวัตกรรมสังคม Smart Health ซึ่งประชาชน
นับพร้อมกันนะครับห้า สี่สามสองหนึ่ง ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้าวันนี้นะครับ